มาหื้อเสื้อให้เห็นนมเด้อมึงดูปู่
อย่ารังแก อย่ารังแกเมียครับเมียอยากเห็นอะไร
มึงดู
มันจะเมียในรังเก
เออว่านี่เมียที่แลนปุ๊บนะ
อืม
ก็จะได้
เมียและแหลนปกนะ
อืมหัวแหลนตาม
อืมมาม่ากระจายเองแล้วอืม
อืม
พวกมือไปไวๆ
ว่า
อืม
ว่าเมียจะฆ่าก็
เดี๋ยวเศษแห้งเลยในตาเนี่ยมันเจ็บ
ก็เลย โอ้ยเขาก็บอกเช็ดคือก้าเขาสิเช็ดแถวแต่ข้างดังนี่บ่แล้วก็จะบ่พ่อไอ้เมียคือเก่า
เอาคนจีนไปตัดผมเอาแห่งอ้วนตุ้ยคือคนอยู่ผับมาเนี่ย
อืม
เซเว่น
อีแม่
ผัว
ขาวขาว
ลงไปท่านบ่อนน่ะนะ
ขาวขาว
แม่นทัน
ถอดเสื้ออีกจังหวะข้าวนะ
อืมเห็นส่งขาสั่นกับสั่นขาพี่
อืม
เสือกับเสือแขนสั่นสั่นไงอ้วนอ้วน
ลุกขึ้นมาแล้วตอนนั้นสบายดีพี่น้อง
อ้วนอ้วนขาวขาวๆสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อืม
เป็นจังไดเนาะคือจังหวะปากัน
บ่ได้เป็นจังไดมันยังอยู่พร้อมอยู่เพียงคือเก่าพี่น้อง
ปากันจังหน้าที่เกาะ
สามนาที
ฮ้อนนะ
ฮอดค่อยๆจะได้บัดนี้บ่
เสร็จให้
ขอกระเซ็ดให้ได้มาบ่มีเหือดอกแห้งว่ะ
เอานี่ เอาล่างจอกตัวนี้แม่แล้วผสมน้ำแดงให้มันกิน
น้ำแดง
เด้
สีกับสีแดง
พี่น้องกินตำข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง นี่โอ้ยโทษทีทุกคนแซ่บแซ่บเธอ <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
ละลาย
มาเด้ออีแม่
โดยเสร็จแล้วนี่คือแล้วแล้ว
มากินน้ำลูก แม่เอ้ยเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้คุณป้าถามว่าสองผัวเมียไปใส่
เอาบ่วงมาบ่
บวกเหียมาขอสิด่างนะ
บ่บ่
ใส่มันมีอยู่มือหนึ่ง
เด้นี่
บ่ก็ได้
บ่แล้วมันบ่แตกเออเด้อันบวกมือหนึ่งขาวๆนี่
นี่นี่ เศษอย่าง
อยากล้นนั่น
โอ้ยเศร้า มันไม่ได้เกี่ยว เทน้ำแดงลงไปกับ
กินโลด
อืม คุณป้าว่าสองผัวเมียไปใส่ลูกก็เลยว่าเขาเมื่อบ้าน บัดโทรมาผมว่าอยู่ในตู้โอ้ย
เอาเมื่อเราลุงน้องอยู่ก็บ่ได้อยู่นะหวานอยู่ก็บ่หวานสิตื่นเฉยตื่นเฉยจะหน่อย
หวานแห้งเหรอ
บ่
อืม อืม
ว่าดิเขาคิดว่าเขาสิฮุบเกือบมื้อนี้แล้วได้เขาขึ้นแห้ง
อืม
เขาก็มาเขาก็ภาพทันที
เฮาก็คือกันเด้
อะไร เจ้าก็ขึ้นว่า
ว่าถ้าแม่นบ่อันข้าไปแก้มอนพู้นแหละ
ลัดธงพุ่น
อืม
อืม สิเลิกกันอันนี้ ให้ลูกเป็นแม่ก็สิเป็นนำบ่แม่
ว่า
แม่ก็ใจขึ้น
ก็ขึ้นแล้วเราเจ้าเราไปรำจบดีเหรอ
ว่าอยู่ อีแม่น่ะสิเป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ยถ้าลูกใจดีคันลูกมีความสุขแม่ก็สิมีความสุขนำคันลูกมีความทุกข์แม่ก็เป็นคือกัน
โดย เมียน่ะไปเว้าเจ้าว่านี่มึงอยากหนีไปตายจากกันนี้กว่าก็ก็มาคือนี่ก็ตัดที
เจ้าก็มาเว้าอีกอืมเป็นบ้าเลยบัดนี้
โอ้ยเจนคือ
เป็นสะเงอะสะเงอะเจ้าว่า
อืม
โอ้ยก็สิ
เจ้าเว้าใส่เฮาน่ะ
อื้อ
ก็ว่าแต่เจ้าน่ะไปนำเจ้าดีพันแลน
เวลาอั่นเฮาเฮาเป็นหยังนี่เจ้ามักแต่อยู่กับเฮานี่เจ้ามักเว้าเอ้ยจักสิเป็นหยังมีแต่เป็นบ้า
อืม
เฮาจังว่าเป็นน่ะเป็นนำคำเจ้าเว้าหั่นแหละ
โอ้ย
เอา
สิข้ามจะขอไปของไปจบดี
หืมคำเจ้าเว้านั่น
ลูกแลนเสียวว่าแลนเฮ้ยเสีย
คำศักดิ์สิทธิ์เถอะเนาะ
เอา
เสียวว่าแลนก็แลน
อืม
เสียวว่าเว้าโลให้โตอย่าว่าได้ว่า
เอาก็เฮ็ดเวียกโตโน่นั่นอ้าวเด้อสิบอกเด้อเพิ่นนี่โตก่อเรื่องขึ้นมาว่าโตโน่ใส่บอกเฮานะจะใส่ให้โตโน่ขึ้นไปเบิ่งแบ่ให้เด้ตอนแบ่ห้องนะโตโน่อยู่เทิงพุ่นมีแต่รถนี่น่ะหรือเข้าห้องน้ำเลยโตโน่
บ่อยู่หน้าแล้วเขาเฮ็ดอยู่
อยู่ห้องน้ำไอ้ล่างเข้าห้องน้ำก็ได้จะถามนี่แหละแล้วจะขึ้นไปเลี้ยงงัวโตโน่ล้างรถก่อนแล้วบัดเอาใส่ไปเบิ่งแบ่บัดนี้ก็ไป ไปเลยลงมาโตโน่ก็ล้างรถ
อ่า
เออ เข้าห้องน้ำเจ้ากับพอดีมาเขาก็พูดผิดออกจากเปนน่ะเฮ้ย เป็นอีหยังอีกปันท่วงแล้วก็ย่าง ไปไปกินตามบ่อิ่มอิ่มแล้วเพิ่นก็ย่างหน้าเช่งไวไวไวไปแต่ที่ช่องมาอีกเขาก็อันนั้นบัดนี้เวียนไปทางนั้นหน้ารถพุ่น
อยู่เตียง
เออทางเตียงพุ่นแหละ
จะไปยืนอยู่เตียงอ่า
บ่อยากให้เจ้าอันมาซูนเฮาบ่อยากให้บ่อยากไปแล้วมันอิ่มเลยยังคุ้มไปอยู่ อิ่มแฮง
อะไรไปมาบอก
ห่วยเฮาจักเฮาเป็นหยังแหละตอนน่ะเฮาก็เลยว่า เออ
เอออยากดีไปตายเถอะ
เออ นั่นแหละอุ้ยอุ้ยเพิ่นกัดเกี่ยวเลย
อืมโอ้
เออวันนี้สิหนี้เดี๋ยวสิบ่มาใกล้สิบ่เบิ่งสิบ่แย่งเพิ่น
ว้า
เทิงกัดเขียวเทิงเว้านำ
โอ้
เออบ่ได้จ้างก็สิบ่ลง
คำมาม่ากระจายเอาเองเด้อ
อืม
เออกระจายเด้อบ้าๆว่ะ
มันก็จับเอารถขี่มาทางพี่
เขาก็บ่ละ
เพิ่นไปเพิ่นไปในตูบนั่นบัดนี้เทิงเติบแล้วเพิ่นก็ขี่รถขึ้นเมื่อ
อืม
แล้วว่าสิอั่นบ่ทันข้ามหาได้ลิ้วลงมาอีกบัด
อืม
เออ
อืม
ข่อยสิฮุบเครื่องฮุบของเมื่อก่อนเด้อเพิ่นน่ะ
คนว่า
อืม
อืม
มาเอาผ้าห่มกับหมอนเออเฮาก็ทำใจแหละ
อืม
เฮาก็นั่งในนั้นแหละ
อืม
จักว่าเล่นว่าหยอกแหละเฮาบ่จัก
อืม อืม
เฮามีแต่สิไป
อืม
แม่นบ่เข้าไปเอาหมอนนะหวาย
อืม
ไปแหละ
อืม
ฮุบคักแน่เลยเฮาก็แนมเบิ่ง
อืม
ก็ฮุบกันแล้วเขาก็แรกก็
หน้านิ่งอีกได้เพิ่น
เขาก็
ทำตีเนียนอีก
เขาก็ภาพที่เมื่อแล้ว เขาก็คิดว่าหากเมื่อ
เฮาก็เว้าแหละตะกี้
อืมเว้ากับกูอยู่ตั้งแต่เว้นพู้นว่า แม่ก็ลงสิไปเอาอันผ้าห่ม
อ่า
กูก็บ่ได้คิดว่าแม่กูสิลงมาแต่เว้นปานนั้น อืม เพราะว่ากูอยู่ในสวนนั่นเด้
อืม
กับอีเอื้อยกำลังเฮ็ดอันข้างมักบวบอยู่แล้วแจ้นแล้วแจ้นอ้าวแม่กูมาแล้วสูแม่กูมาแล้ว
เออ
อ้าวอีแม่สิมาเก็บเอาหมอนแล้วอีบ้าอื้อ
เฮาเฮาคิดแต่แต่เพิ่นนั่นลาเฮ็ดกับเฮาแล้วนะเอาเพิ่นม่วนนั่นเด้เออข่อยน่ะแพงเจ้าแฮงแฮง
เฮ็ดแนวใดเกาะ
ข่อยเบิ่งข่อยแยงน่ะ
สีกันน่ะ
มาสีกันแล้วเฮาคิดถึงตอนนั้นแหละผิดกันนั่นได้ข่อยก็สิบ่ปล่อยบ่ปะเจ้าเฮาคิดเห็นตอนนั้น
อืม มึงก็เลยอยู่
เฮาก็เลยอยู่เฮาก็เว้าอันน่ะเพิ่นแหน่ดอกเรียกเพิ่นก็ลิ้วไปนำ
อืม อืม เออ ดีเนาะแม่ อีแม่ยังได้เว้ากัน
เออเปล่าอะไร
เว้าสีเธอได้เว้าเธอหั่น
โอ้ยไม่ต้องเลยเนี่ย
เมียอาย เมียอายกล้อง
โอ้ยข้อยน่ะแพงแพง
อืม
บ่มีไผเปรียบเทียบได้
อืมเพิ่นถึกสีแล้วเพิ่นมีแรง
แม่น
เส้นกระปุ้นสิออกข้างดางกู
หั้นละ ไล่ไปหาอั่นผู้บ่าวน้อยตัวเพิ่นท้วงนำบ่
อืม
บ่หล่อเท่าเจ้าดอก
อืม
เบาดินเบาอิฐเฮาเว้ามาก็สิเป็นหยัง
อืม
ข้อยบ่ได้เกี่ยวเขาเฮาก็อยู่แต่เขา
อืม อืม
ข้อยฮักข้อยมักเจ้าพี่เพิ่น
อืมเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นบ่ได้เป่ามนต์ใส่มึงอีกบ่
บ่
อืม
มีแต่
บ่ได้มาว่าแล้วแล้วเป่าปูดใส่
เวลา เวลาตาเราเป็นนี่เพิ่นเป่าให้
อืม
เพิ่นย้านผัวเจ็บผัวปวด
อืมก็แม่นแล้วว่ะเนาะแม่
อืมฉัน
เพิ่นเป่าให้
ของฮักของแพง
ชอบเบิ่งแล้วว่า
ก็แวบ
เนาะแม่เนาะ
อืมเป่าให้เท่าไรก็แวบเท่านั้น
คนฮักกันล่างเอ้ย มันก็
อ่า
มันก็มีผิดมีพลาดมันก็ต้องไผสิไปหวานได้ตลอด24ชั่วโมง
แม่นมันก็มีศพมีเข้มแกม
อืม
เพิ่นยังอยากคิดอัน อื้อเวลาเราผิดกันนี่ คือบ่ได้อันนั้นเนาะคือยังคิดฮอดกันอยู่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นยังทวงคืนมา
อืม
เมื่อตัวเจ้ามาแต่ปวนไปเฮือนพ่อหมอตอนทำอิฐนั่นเด้ตอนนั้นบ่ตัวอัน <coughs> เพิ่นถือหมากลำไยกับขนมหั่นเด้ขี่รถเจ้าพาไปถ่ายคลิปน่ะตอนปูสาดแน่นอันนั้นน่ะสุลสุลาเซลน่ะทิดกอกน่ะทิดใดน่ะได้จรวดนั่นเด้แล้วบังย่างเข้ามานั่นตอนนั้นนั่น
เออ อยู่พูนอยู่บ้าน
เฮาว่าเฮาว่าสิได้ปะกันอหลีแหละเฮาแล้วว่ามาเฮาก็จักเป็นอันใดย่างพาบักเวีย
เออตอนเข้าไป
มาปะบักเวียก็ไปหาอั่นเอาหิดปะเออ
เออ
เขาเจ้าสิต้มท่อมมากินพังลักหัวให้พอ
เออ
มันชวนมา เออไป ไปก็ไปพอ
บ่ บ่แม่นมึงถูกอะมนต์บ่
บ่บ่มีดอกมีแต่อยากหายตอนนั้น
อืม
อยากหายกับเฮาผิดอิหยังเฮาคิดในใจ
อืม
คือว่าอยู่เฉยๆอยู่กับมาอั่นตาเซ็งตาเขียวใส่นั่นนี่
แล้วคือเจ้า
เฮาจังว่าย่างมาแล้ว
อีแม่แม่เอ้ย
พาบักเวียมาบักเวียพามาให้ง้อ
อ่า แล้วเจ้าคือแต่ว่าสิได้ป้าข้างในชุดนะ
ตำข้าวปุ้น
อืม
อืม
มาในตู้เฮาก็ยิ้มใส่แหล้ว
อืม
ถึงยิ้มถึงหัวแหละเห็นเพิ่นให้
แหละ
ปะยังสิมาให้นั่นนี่เฮา
แม่ ถามไปเจ้าบ่สงสารข้อยบ่
หากเจ้าได้สงสารบ่เจ้าย่างมานะครับ
ตอนอีแม่ให้นั่นถามมันว่ามันบ่ได้สงสารอีแม่บ่
โอ้ย
อาเฮ็ดก็ให้ก็บ่ได้สงสาร
สงสารเรื่องหยังจะปะเองเฮาก็คิดในใจอยู่เฮาผิดอิหยัง
อา
เฮาก็เลยอั่นนั่งหัวนั่งยิ้มท่านนั้นน่ะนอนยิ้ม
อืม
แล้วมื้อนั้นเด้ซะมื้อเขาไปอันถิ่มพีบัดบ่น่ะคือจะว่าเออเขาสิอำปาสูบมาย่างแวบแบบว่า
เขาว่าประสดเจ้าน่ะ
เฮ้ขอยบัดนี้อื้อนี่น่ะเด็กไผจะแบมือให้เขาเบิ่งหั้นเด้
ก็เอามาคืนน่ะ
อืม
เครื่องอิหยังเฮาก็เอามาคืน
อา
เฮาสิไปสู่ตอนไหนเฮาเอามาคืน
บัดนี้บักเวียล่ะว่าแม่ใหญ่ผัวเจ้าหิวมาแรง
อืมประชด
เออน่ะเด็กไผก็เจ้าว่าสิไปสูบมา
บ่เฮิงเพราะว่า
แม่
เกี่ยวไปงูมามาคืนดีกัน
โดย ก็คิดว่าสิบ่ได้ดีบ่คิดได้ในใจนะ
จักเทื่อเลยหายนะหายอยากเลิก
โอ้ย
พอไหม
หลายเทื่อแล้ว
เอามา
แฮ่งแฮ่งร้ายกว่าลูกกับบักอ้วนอีก
อาชมว่าพ่อหมอว่าศัตรูเนาะอย่าคือศัตรูเลยได้
อันผิดกันน่ะ
ศัตรูหมู่มาร
เชิงเขาสิแนะน้ำแดงใส่ซะก่อน
อืม
บ่อั่นประสดนี่มันได้หยังหลัง สิถามบัดนี้แม่
ใส่จักหน่อย
เออ
บ่
ประสดเพิ่นนะ
บ่อยากประสดไผก็ตามแต่ประสดมันได้หยังขึ้นมา
ห่วยเขาอยากปะเฮาเฮาก็บ่สดเขาบัดนี้
ด้วยความสะใจบ่
แม่นเขาน่าสิคิดอันใดกับเฮา
แล้วมึงสบายใจอยู่ซะ
สบาย
ที่ได้ที่ได้ประสดอะไร
เออ
อืม แสดงว่ามันบ่ได้คิดหยังแม่
อืมบ่ได้คิดห่วงบ่ได้คิดสงสาร
อืม
อืมน่าคิดแพง เวลาได้อยู่นำไอ้เชิงอือ
โอ้เจ้า
เอ้าเมื่อคืนนี่ก็ยังกอดอยู่น่ะ
กอด
โอ้ย
กอดเอาบ่
ช่างเด้บ่มีเดี๋ยวให้สีบ่มีสีเฮาก็นอนอยู่แต่เฮาให้สีเพิ่นบ่มีสีเพิ่นน่ะเพิ่นก็เพิ่นก็หีเขียวเพิ่นก็ขึ้นมาอีกนะ
เอาเองแหละ
มากาดเอาขาเฮากาดเพิ่น
อืม อืม
ไอ้ข้อยบ่เคยอั่นเอาขากาดผู้ชายจักเทื่อเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นเลยเอากาดเฮาบัดเฮาให้กาดบัด
อืม อืม
ก็คือมันอยากอายๆเขินๆเพิ่นน่ะ
เพิ่นอยากซะบ่เมื่อคืนนี่น่ะ
เออแม่นเพิ่นอยากแฮงๆเมื่อคืนเฮาบ่สีให้
อืม อืม
ห่วยต้องมาเฮ็ดอันสิเมื่อสิเมื่อเฮาบ่มีกะจิกะใจสิ
อืม อืม อืม
เพิ่นอยากว่า โอ้ยอยากให้เจ้าเห็นเด้อ้าวเอ้ย
อืม
ยังมีคลิปให้เบิ่งเด้
อืม
เพิ่นอ้อนเพิ่นวอน
อืม
อืมโอ้ย
สีข้อยนี้สีข้อยนี้
โอ้ย
ของมันแม่นเฮ้ยลงไปนี่ไปตัดผมเอ้ยขอเงินนะเขาบ่จะให้ซีให้หั้นนะเพิ่นว่า
อืม
แม่นมันยากเพิ่นว่า
อืม
สิสีให้มันขึ้นก็บ่สี
อืม
หมายเพิ่นบอกแค่ว่าเอาสิฮุบเครื่องฮุบของ
มื้อแลงเด้ซะ
แม่งสี
อืม
เอา
ของบ่ว่างหยังแม่นบ่
แม่
อืม
นอนแตะกี้เพิ่นก็ปินหลังใส่คือๆแล้วเราก็ปินคืน
อืม อืม
เบิ่งเราเอาไปไกลเพิ่นตอนนั้นไผโทรมา คนนั้น
คนสกลนคร
อืม
สกลนครแล้วนะเราอยู่สกลนครนะพุ่นน่ะ
ก็อันเบิ่งหน้าเฮียงกันหอมแก้มให้กันเบิ่ง
อืม อยู่กับพระยายผู้เดียวขอยว่าเด้
คนนั้นแหละโทรมาแล้วจังว่ามันดีกันหันหน้าใส่กันกอดกันว่า
โอ้ย ต้องขอบคุณถึงคนโทรมาเมื่อคืนนี้เด้อสนะ
โดย
เฮ็ดให้ผัวเมียเขาดีกัน
ขอบคุณเพิ่น มาอ่อยให้ดีแล้วกันตะกี้ก็เป็นรักกันสิแก
แค่แม่นซั่นน่ะสอดแจ้ง
เออแม่นอย่าบ่ปีทักกันนะ
แม่น เล่นโทรศัพท์ไปเล่นโทรศัพท์มา
ปิดแล้วก็ปิดรักใส่กันแล้วก็เล่นเครื่องไผเครื่องมันไผก็เสร็จไปสายไผสายมัน
สองคนที่ว่าโทรมา
สอง
สามถึงอาวสุดท้าย
อา
โทรมาบอก
คน คนหนึ่งตัวผากเงินมาให้ตัวโน่เด้
อืม
หอมแก้มให้เบิ่งแหน่
ผู้บ่าวโตโน่เด้
อืม
หอมแก้มให้เบิ่งแหน่ก็หอมไป
เออเมียโตโน่
อืม
แต่ว่าบัดว่างว่างใช้เบิดทุกคนน่ะเจ้าก็นำมาเอ้ยให้สีให้แกบ่สี
เออ ถูกแล้ว
อืม
บัดข้อยอยากสีแห้งบ่สีให้ฮึๆๆเฮาก็ว่า
อืม
บ่มีอารมณ์สิสีสิฮุบหมอนกับมันผ้าห่มขึ้นเมื่อ
อืม
มีกะจิกกะใจสีเฮา
อืม
เมื่อย
อืม
จั่งเอาขากับเฮากายเพิ่นบัดบ่เฮิงเฮิงเติบก็นอน ตื่นมาเช้ามาแล้วจักเพิ่นเมื่อยามใด
ตัดคุยจะแข็งนะ
อ๋อ
พอพอแจ้งนะ
อืม
เออ เอาแต่มิดน่ะ
หือ อืม
เฮาเว้าว่ามาข้อยข้อยอยากสีสีให้แหน่
อืม
ขึ้นเฮาไหมมามาสิขึ้นขึ้นแต่มิดน่ะข้อยขึ้นบ่เป็น
อืม
แล้วบ่ว่าแก้ส่งออกพุดปัดแหละ
อืม
สิขึ้นนะเตรียมสิขึ้นเฮานั่นเตรียมสิขึ้นเฮานั่น
อือ ๆ ๆ ๆ
ในตู้นั่นบ่บ่บ่เฮาอะบ่เฮ็ดดอกเฮาฮะเฮาบ่มีแรงเฮ็ด
อืมบ่ซื้อเนาะ
ขนาดเฮานอนซื่อๆเมื่อคืนเพิ่นยังคุมให้อีกเดี๋ยวใครสิ
อืม
เฮาบ่สิ
อืม
เพิ่นอยากขึ้นเฮาอีกได้หากเฮาก็บ่ให้
โอ๊ยอีหนาวนี่มายืนฟังแม่ แม่ โอ้ย ลูกก็เข้าใจว่ามันตัด ยืนตัดผม
เออ
เขามายืนฟังอยู่ แม่คุ้มให้ผัวสีแล้วผัวบ่สี
อืม
โอ้ยสิกินแล้วรสเจีย
ไป
เรือขวดน้ำตัวนั้น
ดิน
แม่
ดินใส่น้องชิโนนี้
ฮะวันมาปัง
เออ
แม่ขวดน้ำแล้วเอาไปอันหายเด้อ
เอาขวดไปไหน โดย
เอามาพี่
ไปก่อน
บ่ใส่บ่ใส่หวานเด้อ
พ่อแม่พ่อพอดี พอดีหอม
อืมพอดีหอม
พี่น้องก็เป็นเรื่องราวแบบเนาะสิบแปดบวก สองผัวเมีย
หากชุด หากชุดนั้นคอยอันชุดคอยไปในเพื่อนอยู่หน้านะหากคอยบริกิตว่าสิป้านะนี่คอยยังห่วงอยู่นะเดี๋ยวมาตะวานนี่คอยบริมีบริห่วงคอยจนว่าสิฮุบโหมเมื่อได้
อืม
ฮะ
อันโตอยู่หน้าเลย
นี่ สาเหตุมือว่านนี่นะกูฮู้ที่อีแม่มาฮุบนะอีแม่อั่นอีแม่กับกูน่ะสิสิคือกัน
อ่าเราจะคือกันกันเลย
บ่สาเหตุที่เราสิมาฮุบนะคือ เราเห็นกูกับบักอ้วนแบบตัดขาดกัน
ห่างกันเลย
เราก็เลยอยาก
ตัดขาดปาดเพียง
เราก็เลยคิดว่า กับมึงนี่ก็แม่ตัดสินใจได้แล้วเราว่าเราลงมา
เจ้าขาวเหลืองน่ะนี่
อืม
ขาวเหลืองน่ะ
เป็นคนเว้า
ถ้าเรื่องกันแล้วบ่
แม่นเป็นคนเว้า
คอยบ่ได้ถือกับ
อืม
บ่บ่บ่นั่นแล้วเจ้ากับแป้นเฮ็ดให้เขาอันผิดกันบัด
ทิว
อ้าว
คอยกับทิวมันไม่ใช่ได้ถือกันสิพอได้แอะ
เออบ่ถูกหั้นแหละน่ะนี่ขาวเหลืองน่ะนี่
อืม
ขาวขาวเหลืองเหลือง
นม
เออ
อืม
มันบ่พอได้แอนได้ร่มสิพาพอโอบร่มมาเดียว
โอเคพี่น้อง ฟังเรื่องสองผัวเมียไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
โดยขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ที่หนาที่นายพอกันใหม่ค่ะ
อืม